เฮ้ยวันนี้ฝน ไม่รู้พี่เขาจะรอนานหรือเปล่า
อืม พวกน้องอยู่ไหนกันนะเอ๊ะยัง
เฮ้ย เปิด
เอ้า
ไม่มีรถเลย
จอสร้อยตรงนี้ถนนพังไป
มันทางพังนี่ปี
ห้ามเข้าครับ ห้ามผ่าน
อ่ะเปิดแมปใหม่
เลี้ยวถอยข้างหน้า
เลี้ยวซ้าย <laughs> เลี้ยวซ้ายตรงไป100 เมตรบุ่ม
เลี้ยวขวา
ลันลาลันลาเลี้ยวขวา อีก10 โลเอียด
กลับรถ
โอ้ยวันนี้ มีนัด
กรุณากลับรถ
เดี๋ยวก็ไปออฟฟิศสายกันพอดีฝนดันมาตกอีกเนี่ย
เออรถติดใช่ไหมเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
แอะ
มีกบอยู่ในรถ เอ้าเผลอกดหยุดรถแป๊บนึงรถดับรถดับ
มีกบอยู่ในรถปะคะ น้ำมันหมดเหรอ
อ๋อไม่ดับละเอาเอาไปมาขึ้นมา
เอาไปค่ะ
นานจังเลย
อย่าลืมแวะพี่เขานะป้ายรถเมล์ สงสารเขาหน่อย ได้เวลาเข้างานแล้วเนี่ยเร็วๆ อ้าวพี่
อ้าวมาทางนี้เหรอ นึกว่าทางนู้น
ค่ะ ขึ้นมาเลยจ้ะพี่ฝนตก
ได้เลยค่ะ
กด F5 ด้วยกด F5 ด้วย
หมุนติ้วเลย
โอเค
ไปเลยมึงเดี๋ยวไปแวะเซเว่นก่อนเดี๋ยวไปแวะมาร์เก็ตก่อน
ไปไหนกันมานานจัง
ติดฝนรถติดเนี่ย
แล้วนี่จะพาฉันไปไหนหรอ
เออ
ออฟฟิศกลัวคอ
ออฟฟิศค่ะ
ไปเดินดูออฟฟิศใหม่
ได้เลย
ที่ เพิ่งสร้างเสร็จ
มาทำงานวันแรก
ตื่นเต้นจัง
แวะมินิมาร์ทกันแวะมินิมาร์ทก่อน
แวะ market แบบ
โอ้มาเก็ตตาลและมาเก็ตลา
หิวน้ำ
ตามลงไปดูรถให้หน่อย
โอเค
จะกลับจะไอ้นี่
อ่ะ ถอยเหรออ่ะถอยถอยหักซ้ายนิดนึง หักซ้ายเลยซ้ายซ้ายอ่ะถอยถอยตรงถอยตรง ยาวไปถอยตรงเลยเออ ตรง พอ
อ่ะระวังชนหมานะคะ
เอาปะปะ
ไปกันเถอะ
โอ้เดี๋ยว
กระโดดแรงไปหน่อย ไปเหอะ
จั่ว
อ้าวน็อตสวัสดีค่ะ
ทูมันนี่วอลเล็ตสวัสดีครับ
อ้าวน็อตบัดดี
คุณเลิกงานละ
มีซาลาเปาไส้หมาไหมคะ
อ่ะ
โอ้ยหิวหิวขอเวฟหน่อย
เอาไปหลังร้าน
ไม่มีพ่อค้าแล้วนะเวฟเองแล้วกัน
เอาแมกนัมก่อนปัง
ติด
ร้านนี้บริการตัวเองนะครับ
อ่ะเสร็จแล้ว <laughs> ฉันซื้อเสร็จละ
มันเช้าไปฉันง่วงอ่ะ
ปะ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  ปะปะปะไป
เอาไหมเข้าออฟฟิศเถอะ
อ่ะไปไปไป
ชมออฟฟิศใหม่
เจ
อาจารย์แนะนำเลย
มาว่ามาถึงในออฟฟิศ
เอา
ออฟฟิศ
ของเรา
ถึงแล้วเหรอ
อะไร โชว์ถึงแล้ว
หูสวยมากเลย ใหญ่อย่างกับวังแน่
นี่คือออฟฟิศใหม่ <laughs> เห็นว่าเขาบอกว่าด้านล่างอ่ะมันจะเป็นห้องสมุดป่ะ
น่าจะ
จริงอ่ะ
ป้าไป
จริงเลย
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่ไงสวัสดีค่ะ
ง่ายจัง
อ่ะนำหนูไป
เฮ้ย
สวัสดีค่ะตาล
เลยค่ะ
มีแต่อูโน่เล่นเหรอคะที่นี่
ห
ใช่
เฮ้
ู
หมากรุกนะ
เป็นสวยนะเนี่ย
เป็นสวย
เขาให้พนักงานผ่อนคลายปะ
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นห้องประชุมต้องจอง
อืมแต่ไม่มีคนเลยนะครับเนี่ย
เลย นี่เนี่ยมา
<laughs>
อ้าว
เต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
ชื่อตาล
มีคนเต็มเลยอ่ะ
หืมพนักงานต้อนรับมาเต็มเลย
<laughs> ไปชั้นสองกันเถอะฝนตก
จมูกยาวมาก
ปะ ไปไงอะ
ฝนตกระวังเป็นหวัดนะคะ
นำไปเลย ชั้นสองออกเดินข้างนอก
เป๊ะ กินน้ำก่อนหน่อยเพื่อนๆไม่ต้องแดก
วิ่งเร็วเดี๋ยวเป็นหวัด
อ่ะอย่าลืมหยิบบัตร
ติดบัตร
เฮ้ย
พนักงาน หาก่อน
ไม่มีอะไร
ฟักบัตรเลย
เชี่ยหา
ฉันหยิบมาละ
ฟักบัตรเลย
บัตรไม่เจอ อ๋อมา
ลืมไว้บนรถเปล่า
<laughs>
นี่หยิบมาละ
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ไปเถอะพวกเรา ว้าวอาทิตย์บัตรอีกแล้วเนี่ย
เอ้า
โอ้ เสียง
ใคร
พี่
อะไร
ตดไอลิปปะ
ต้นในลิฟต์
หืม
พี่ต้นในลิฟต์
ฉันได้กลิ่นอะไรไม่รู้อะ
กลิ่นอะไร โอ้โหกระตุกแหลกดึงมาก
โอ๊ย <laughs> ชนประตู
เซิร์ฟ
อ่ะอุ้ยอุ้ยของ
เฮ้ยพัสดุใครอ่ะ
มาส่ง
ฉันเห็นพวกแกแบบวาบอะ
อะไรอ่ะ ถุงยางไซส์49ของใครเนี่ย
อิทธิวัฒน์ปะ
ของเบเกอรี่
อิทธิวัฒน์
อันนี้อะไรอ่ะ ลิปแท่งเมเบลีนนิวยอร์ก
ลิปแดง
อะไรอะเมเบลีน
จิรายุ
จิรายุ
หืม
โอ้ ใครสั่งลิปคะเนี่ย
ของอาร์มเหรอ
เออดิ
อันนี้เทงก้า
อะไรอ่ะ
ของใครอ่านชื่อเหรอ
ของฉันปะ
ยาดมป๊อปของใครเนี่ย
ฉันหยิบไปละ ของไปนี่
เขียนจมท็อป
ป๊อปมาร์ทเหรอ
ยาดม
น้ำป๊อปมาร์ท
ยาดมป๊อปไปอะ
โซนี่ X998 ใครซื้อมาถ่ายอะไรปะ ถ่ายคลิปเต้น อะไรปะ
iPhone 15 Pro Max
ของฉันปะหยิบละ
อ่ะนั่งเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
ทำน้ำทำอะไรดีกว่า
ตาลฝากด้วยแม่บ้านฝาก
เดินมาเหนื่อยๆขอนั่งก่อนละกัน
อืมเชิญ
พี่คะเอาชา <laughs> เอากาแฟแก้วหนึ่งจ้ะ
คะ
คุณนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวไปหยิบมาให้
อะไรตั้ง
เฮ้ย
อันนี้ค่ะกาแฟมาแล้ว
ตั้งไง
กดคลิกขวาที่เก้าอี้
ราดเลย
<laughs>
โอ้ยร้อน
โอ้โหร้อนแค่นั้นนะ
ร้อนจริงเลย
ต่อไปเราจะพาไปชมสตูอัดรายการ
ไอ้ฝนยังหยุดตก
ค่ะ
ที่เราจะฉายในอนาคตก็คือ
ไป เฮ้ยสตูใหม่ตื่นเต้นอ่ะ
รายการ เบคเล่าเรื่อง
กำจัดศัตรู
อ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน อันนี้เป็นสตูใหม่ที่เราจะถ่ายรายการค่ะเพื่อน
มุมนี้ภาพสวยมาก
แล้วข้างหลังห้องอะไรล่ะครับน่ะ
ๆค่ะ ฉาก
เริ่มเลยครับ
ห้อง นี่
อ่ะ
ห้องลับปะเห็นเขาบอกว่าห้ามเปิด
ห้อง แขกรับเชิญเนี่ย เวลาถ่ายรายการแขกรับเชิญออกอย่างนี้
เตรียมกัน
มาแล้ว
ไปเตรียมกันก่อน
ต่อไปเป็นห้องที่เรา
ไปดูห้องนี่กัน
อัดรายการ
พากันไปเลยครับเพื่อน
ห้อง
ห้องที่เราอัดรายการ The Face ทั่วคอ
ที่ทุกคนสงสัยนะคะว่าเราอัดเสียงกันที่ไหนคือที่นี่เลย นี่
ๆอืม
อันนี้จะมีทางด้านนี้จะเป็นโล่
ห้องนี้เก็บเสียง
YouTube นะคะที่เราได้มา
ห้องนี้เก็บเสียงดีมาก
พี่หันหลังสิมีโล่อยู่
มี มีรูปเบคด้วย
ว้าว
โล่เรา อันนี้จะเป็นรูปเบคนะคะ
Amazing
เผยใบหน้าสมาชิกคนแรกนะคะ ที่อยู่ใน The Face
Oh
นี่ค่ะเบค
fucking shit
<laughs>
shit It's so ugly people
เอาตาลเปิดสคริปต์ ให้อ่านให้ฟังหน่อย
and the fat
เปิดสคริปต์นี่หยิบสคริปต์เปิดให้ฟังอ่าน
อ่ะเป็นปัญหาก่อน สคริปต์ภาคนะคะ นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างที่
บาดขอให้บาด ขอให้เลือดไหลบาด หยด
นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สคริปต์เราจะค่อนข้างจะ secret
ครับ
นิดนึงเดี๋ยว ข้อมูลรั่วไหลค่ะ
ค่ะ
Secret หรือดนคะ
secret ค่ะนี่จะเป็นห้องอัดค่ะ
ห้องอัดเสียงทะลุออกมาเลย
ถ้าเข้า
ใครทำอะไรหล่นหรือเปล่า
ไปเราจะไม่ได้ยินข้างในนะคะ
ถ้าเข้ามาแล้วจะไม่ได้ยินข้างใน ฮะ
หมายถึงข้างในจะไม่ได้ยินข้างนอกค่ะ
เดนั่นมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยไปเหอะทิ้งมันไปคนเดียว
มีใครพูดอะไรปะ
เออ
แม่งบ้าอะไรก็ไม่รู้
ลา
พูดเคียทำกาแฟให้ก็
ลาลา
ทุเรศมันใช้กูได้ไงโคตรเคียเลย
เป็นไหนกันคะเพื่อน
เออเกียร์สัตว์แม่ง
แม่ง ให้มันขึ้นรถมาได้ไงวะไป
เสียงฉันเพราะไหมคะเพื่อน
เออ
เพราะมาก
เออ
เสียงฉันเพราะไหมคะ
ร้องต่อเลยร้องต่อ
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
มาให้มันขึ้นรถมาได้ไง
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
แทนที่จะไปรับน็อตก่อน
ลาลา
เฮีย
เออ
บุ๊บ
แม่งขึ้นรถมาก็เกะกะ
บุ๊บบุ๊บ
เออ
ใครปลาอะไรอ่ะ
ลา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 
เกะกะ
ฉันออกไปได้ยังคะมีใครได้ยินฉันไหม
เกะกะชิบหายเลย แม่งอะไรก็มันเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มมึงมารับมัน
มันไม่ได้ยินหรอก
ด้วยข้างนอกใครปลาอะไรไม่รู้
เข้ามาได้ไง
ลาลา
เออ
มึงอ่ะข้างนอกเบาๆก่อน
แล้วถ้ามาเป็นมาแอป
อ้าวเสียง
เอาไม่มีเอาข้างนอกเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าตาดูสิ แรงมา แรงมา ข้างนอกโวยวายกันใหญ่เลยไม่ตั้งใจฟังเพื่อน
อะไรอะข้างในไม่
เออ
ร้องเพลงเลย
ได้ยินอะไรเลยอะ
เออเพื่อนอุตส่าห์เข้าไปร้องเพลง
ข้างในไม่ได้ยินอะไรเลย
เพื่อนร้องเพลงเพราะๆไม่มีใคร
อ่ะไปลองเข้าไป
แบบ
ไปลองเข้าไปร้องสิ
เอาไปเราเข้าไปลองดีได้ยินปะ
ไปลองเข้าไปอ่ะทุกคนมาเข้ามาฟังไปร้องแล้ว อ่ะมันเข้าไปละเฮียดิ
ไอสัตว์โถเสียงทุเรศได้ยินแต่เสียงนกควาย
ดอกทองจริงๆเลยตุ๊ด ตุ๊ด มาลักขับรถก็ช้าดอกทองจันไร
เสียงตัวเองไม่มี
นาย
เลี้ยงนกเลี้ยงหมาเลี้ยงบ้าบอแตก
ควย ดอก เออเลี้ยงเฮียทุกวันนะ
ลองพอ
อ้าว
วัน
ลองพอ
ร้องเพราะสุดๆเลย
เพราะอ่ะเจ๋งอะ
ไม่มีอะไร
อะไรพี่ เปิดหน่อย
อ่ะให้เงินให้เงินให้เงินเพราะมาก
เอ้ยว้าวว้าว
โอ้ยเฮีย โคตรป่า
เออ
โคตรป้า
ปะมันค่ะ
มาปวดเยี่ยวละ
ไปกันเถอะพวกเรา
ไปกันเถอะ
อ่ะไปขี้ไปเยี่ยวก่อนคึกอย่าคึกกัน อ่ะไป
เด็ก ตื่นเต้นมากและขี้แตก
อันนี้ห้องน้ำปะ
เฮ้ย
เอ้ย มีคนอยู่เหรอเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เก็บไปกินอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
อ้าว
ทำลายหลักฐาน
อ่ะผู้หญิง
ฉันเข้า
ฉันเข้า
ห้อง
ห้องน้ำของ
ห้องน้ำหญิง
ผู้หญิง
เพศฉันก่อนละกัน
อ่ะเชิญเชิญ
เอ้ย เอออันนี้รูอะไรครับเนี่ย
เอ้ย เข้ามาได้ไงคะเนี่ย
ไม่ทราบว่าได้รูอะไรเหรอคะ
What อันนี้ดูอะไรอ่ะ
ไหน
ไม่เห็น
อุ้ย
ดีโชคดีนะมันเป็นกระจกเงาไม่เห็นข้างในอ่ะ
รูสอด
อืม
รูสอด
คน คนอีกฝั่งไม่เห็นอีกฝั่งของ
ตาลเมื่อกี้ตอนที่แกเข้าไปลองอ่ะ
ไม่เชื่อดูดิ อะไรอ่ะ
ไอ้พวกผู้ชายมันนินทาแก
จริงปะ
มันบอกว่าไม่เอ้ย
<laughs> เข้ามาได้ไงคะ นี่มันห้องน้ำหญิง
นี่มันห้องน้ำหญิงนะคะออกไปก่อน
ออกไปเลยนะคะ ออกไปค่ะ
ออกไปสิ
ออกไปค่ะ
อืม
ยังไงต่อพี่
มันนินทาแก บอกว่าไม่น่าละ
จริงปะเนี่ย
ไม่น่ารับแกมาเลยน่าจะไปรับ
เอ้ยเอ้ย
น็อตก่อน
หรอ
ฉันได้ยินมาประมาณนี้แหละฉันไม่อยาก
ทำไมเพื่อนเป็นเพื่อนกันแท้
อะไรอ่ะ
ให้แกทะเลาะกันฉันไปก่อน
ๆ <laughs> ฉันหยิบมีดตรงนี้กันในห้องน้ำหญิง <laughs> ฉันล้างมือแป๊บสกปรก
อ่ะโยโย่เสร็จแล้ว ขึ้นไปชมออฟฟิศด้านบนกันเลย
ล้างตีนก่อน
เพื่อนครับ
ไปออฟฟิศกันเถอะ
อืม
ทำงานเถอะ
ติดเล่นกันมากละ
เอออันนี้แม่บ้านปะ
อันนี้แม่บ้าน
อ่ะ
ใช่
โมนี่ โอ้
โมไม่เจอกันนานเลย
เดี๋ยวนี้
โอ้ยนั่งตรงนี้ดูพระอาทิตย์ตก
สวยเหมือนเดิมเลยนะ
<laughs> ไปออฟฟิศฉันอ่ะนี่ห้องออฟฟิศค่ะ
โห
ส่วนนี้เป็นห้องทำงานฉัน
หืมวันนั้นเป็นของกู
อืม
ห้องทำงานฉันอยู่นี่ทำงานแป๊บ
หืมรูหนู
ฝากทำกันด้วยนะเดี๋ยวพี่
ทำงานแป๊บ
สั่งงานแล้วก็รีบๆทำกัน
เหม็นอับมากห้องนี้
ค่ะโอ้โหโอ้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 ย
เปิดคอมเปิดคอม
ต่อไปเป็นโซนพักเที่ยง
เฮ้ยอะไร
พนักงานพักเที่ยงก็
พักเที่ยงละอ่ะเย็นแล้วมึง อ่ะรับประทานอาหารเย็นกันเลย
เลย
อืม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 
มีพักเที่ยงก็
โหเอ้
เอ้า
ตรงนี้เลย
ยไม่กล้ากินหรอก
สว่างแล้วเหรอคะ
กลัวอ้วนอ่ะ
ก็อ้วนเหรอ
ฉันกลัว
กินเลยไม่ต้องเกรงใจ
อ้วนอ่ะฉันไม่กล้ากิน
นี่ฉันมีเรื่องจะเคลียร์ใจ
อะไรอะไร
เรา
อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง
อ่ะเล่า อุ้ย
ฮะ
เอา
อุ๊ย อ่ะเล่า
นี่ฉันมีความลับจะบอก
เฮ้ยใครบินไป
คืออ่ะนั่งยัง
นั่งไม่เป็น
คือจริงกดคลิกขวา
ขึ้นไปยืน
อ่ะ
เออคือจริงๆที่ฉันอะ เข้าไปในห้องอัดเสียงอะ
อืม
คือฉันได้ยิน
ว่า
ทั้งหมดเลย ที่พวกเธอคุยกันอะ
เหรอ
คือทางพนักงานเขายังไม่ได้ติดตั้ง กันเสียงอะ ฉันเลยได้ยินทั้งหมดเลย
ตามนั้น
แล้ว ไงต่อ
<laughs> ตอนนั้น
<laughs> ก็ได้ยินไปสิ
ตามนั้นปะ
ก็ไม่ได้สนิทกันอยู่แล้ว
ฉันก็รู้ <laughs> ฉันก็รู้สึกเสียใจนะที่พวกแกอะ
คือที่เนี้ยมัน
ลุมละว่าฉัน
คือมันต้อง survival อะที่จะอยู่รอด คือถ้าจะมาอ่อนแอหรือรับคำพูดอะไรไม่ได้อะก็
อืม
ค่ะสัตว์
<laughs> ค่ะ ดีทำดีมากไป
เท่านั้น
ไปต่อ
อ่ะลุยต่อค่ะ
ต่อไปเราจะพาไปพักหอ
อย่าไปสนใจเรื่องไร้สาระเลย
พัก
ค่ะเคีย
เรื่องขี้ปฏิอุ
ค่ะ อ่ะไปหอพักเถอะ
เออ
อ่ะจับแวะก่อนแวะก่อนดูดบุหรี่ก่อนอุ๊ยไม่ล้อเล่นล้อเล่นไม่ทำอะไร
ไหน
จุบบุหรี่แล้วเด็กดูเยอะ
<laughs> อ่ะนั่งพักแป๊บ
ดูดพอร์ตก่อน บุบ
พอร์ตพอริโอค่ะ
ไม่ต่างกันเลย
ดูด portfolio ก่อน
เฮ้ยอะไรมาแทงตรงนี้เคย เอาหายไปแล้ว
เขาเป็น
วิวดีเนอะ
เจ้าของ
เฮ้ยข้างล่างมีสวนอะไรปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หึ
อะไร
ไปดิ
ข้างล่างเหมือนมีสวนอะไรปะแก
สวนตูดปะ
ดูดิ เชี่ยเลยอ่ะ
เด็กดูอยู่
เฮ้ย พีปาร์ค ปีปาร์คปี
พี ปิ
มีตู้ไอติมใกล้กองไฟด้วย
ปิโกปาร์ค
<laughs>
มันมีตู้ไอติมใกล้กองไฟเลย
เฮ้ยตรงนี้สวยเวอร์
ตรงนี้สวยเวอร์เขาเก็บภาพบรรยากาศก่อน
อ่ะเล่นไพ่เล่นไพ่ก่อนเขาให้ไพ่มาสำรับหนึ่งละ
สำหรับไพ่สำหรับสัตว์
อุ๊ย
อ่ะเล่นเลยใครรู้ตัวเป็นสัตว์เล่น
สวยปะ เครื่องดีนี่
อะไรอะไรไกลล่างเลย
ใครแจกเครื่องดื่มคะ
วาย เมานะคะ
โอ้โอ้หมอ
โอ้โห <laughs> ดัง
<laughs>
ดังเลย
อ่ะ โอ้จะอ้วกอ้วกอะไรจริง
อ่ะสนุกกันมากพอแล้ว
ไปเหอะไปห้องพักเหอะฉันเมาละ
กินคน
<laughs> กินคน
เพื่อนร่วมงานกินคน
มาล้างมือล้างมือกัน
เอ้ยเมากินไวน์
อ่ะเดี๋ยวฉันล้างตีนก่อน
อ่ะล้างก่อนล้างส้นตีน
อุ๊ยหลุด
เฮ้ย
หลุดคอกหลุด
เอาก๊อกไปไหน
มึงจะกินอะไรจะหายเมาอ่ะ
อันนี้เป็นห้องของ
เขามีชื่อนี่
เราเอง
ชื่อว่า
เฉลยไปเถอะ ไป
407 ไป
407 ปริที
<laughs>
อ่ะไหนดูห้องไปสิ
ไม่เหม็นเหม็นอะไรปะ
หูออกแบบเป็นสไตล์เคีย <laughs> หล่อเล่น
กลิ่นมาจากห้องริมสุด
ออกแบบเป็นสไตล์เหมือนตัวเองเลยสวยนะคะเนี่ย
ได้กลิ่นอะไรได้กลิ่นเหม็นๆอะ
อันนี้รูปอะไรคะเนี่ยคุณมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
โป๊ปะ
อ่ะเราก็อยู่ห้องนี้กันจนมืด
เงาะกระป๋องปะ
เราอยู่ห้องนี้กันจนมืดละใหญ่
จอกระป๋องปะ
<laughs> ตืดๆเซ็นเซอร์นะคะ
จอกระบอก
อ่ะไปห้องต่อไปเหอะห้องนี้เหม็น
โอ้ยห้องน้ำ กิน
เหม็นขี้อ่ะ
ปิดไว้เลยอ้าว
โอ้บู
กินขี้ ทุเรศจะอ้วกไปต่อ
เหม็นอ่ะ ไปเถอะไปห้องนี้ห้องใครเนี่ย
คูเคนอต
ห้อง
คุ
ห้องเคนอต
เค not ไม่
เป็นสไตล์
ขอเยี่ยวขอยืมเยี่ยวหน่อยนะ
โมจิ
อืม
ห้ามเปิดประตูเข้ามานะผู้หญิงฉี่อยู่ว้าย
บาดมาก
อุ้ยอันนี้สวยอะขอแล้วกัน
โอ้ยมาดูอีนี่สิ อีนี่มันเยี่ยวอยู่
ให้ขออะไร ให้ขอเหม็น โอ้กินน้ำบ้างนะ
เอา เอา
เหลืองใช่
เปิด โอ้ยกระเด็นโอ้ยกระเด็น
กินน้ำเยอะๆหน่อย
โอ้ย
ปูด
ชี้ ชี้ ชี้
อีนี่ไม่กดด้วย
เออไม่กดละ
โอ้ยน้ำเก๊กฮวย
ดื่มน้ำ
ทิ้งไว้
ปะ
ก็น้อย
ให้เจ้าของบ้านมันกด
เยี่ยวเหลืองหมดละ
ไหนไปดูห้องต่อไปกันค่ะ
บ้า
ไปดูห้องคนรวยที่รวยที่สุดใน
เป็นห้องของคุณทาน
ทาน
ย่านนี้
กดกินกับไม่ได้เปล่า
ทาน โอ้ยอะไรอะ
ถึงว่าห้องกลิ่นไปถึงห้องนี่เลยมาจาก
ห้องสวยมาก
ห้อง
ห้องนี้เหรอ
นี่อะไร
ทานอะ
นี่ตากผ้าในห้อง
ทานปะ
สะอาดสุด
เนี่ยนะ
เปิดตู้เย็นหน่อย
ทอทหารสระอานอนหนูอะทานอะ ให้ทานอะ
ในตู้เย็นมีเนื้อคน
นี่ตักผ้า
น้องเขากิน
เฮ้ยอย่าเปิด
ในห้องเหรอ
คน
ห้ามเปิดตู้เย็นค่ะ
ตาลกินคน ซีตาลอะซีตาล
ห้ามเปิดตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นเป็นห้องแห่งความลับค่ะมีเนื้อเอ้ยเนื้อสัตว์อยู่ค่ะห้ามเปิด
ชักโครก
เฮ้ยเนื้อนี้
สวยดีนี่
มีบัตรประชาชนใครด้วย
เบคมั้ง
เนื้อนี้
อิทธิ
มีขนตาใคร
วัฒน์
ขนตาโมเนื้อเบค
ต่อไปเราจะไปตึกบีกัน
เลือดอาร์ม
ไปเถอะไป
บีอันนี้เป็นห้องของ
อันนี้มีเครื่องน้ำด้วยเหรอ
อะไรนะ
อืม
อ๋อตรงนี้มีบริเวณนี้มีตู้กด
ใช่
ใช่
น้ำ
ค่ะ
อ่ะใช่
แล้วก็เรา
ใช่
ขอไปดูด้วย
จะเดินขึ้นมานะโอ้
บี
เซอร์เวอร์
501เอ๊ะ
ห้อง
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ
ห้องนี้เขามีระเบิดเหรอคะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยปองร้ายปะ
ปองปะมีใครปองปะ
ปองร้ายอ่ะ
ทำไม
เจ้าของหอ
เฮ้ย
พนักง
ปลอมปะ
จดหมายขู่
านทำเงี้ย
จดหมายขู่ปะ
มีใครปองนะขำดังสุด
โอ้โหเหี้ยอะไรเต็มนะ
รู้แล้วใครทำ
โอ้โห
รู้แล้วค่ะใครทำ
โอ้โห
ตอนนี้มีรู
จดหมายขู่จากแฟนคลับปะแอนตี้อ่ะ
อะไรอะ รูมองในห้องน้ำเหรอ
เชี่ย
แอนตี้ส่งของมาให้อะ
เออ
ระเบิดที
ห้องนี้โรคจิตเอาหายไป
นี่แค่เป็น
ระเบิดทีเป็นเรื่องแล้วนะคะ
ฉันเป็นเกย์แต่ฉันก็เป็นคนน่ะคือจะมา อะไรอะ TNT อะไร ตาลปะตัวทีตาล
เออ
ตาลนะตาล
ตาลน้ำตาลอ่ะ
เออ ตาลแม่ง
เฮ้ย วิวหลังห้องนี้ดีมาก
จะมาแก้แค้นอะไรอ่ะบ้าปะ
วิวหลังห้องนี้ดีมากแก
เอา
ไหน
ดูดิ
มาดูเขานำเสนอหน่อย
โคตรสีวิไลอ่ะ
อืม
หืมหลักล้าน
อืม เออตึกตรงนู้นน่ะหลักล้าน
เออ
เนี่ยตรงเนี้ย
ครับปะ
เชี่ย
ร้านตรงนี้ดีสุดทำอะไรดีสุด
จริง
ห้องเจ้าของบริษัทอ่ะพี่นะ
แต่ทีวีทำไมทีวีมันจนอย่างนี้ล่ะ
แค่เนี้ย ทีวีเจ้าของบริษัทจริงปะ
ทำไมมันจนอย่างเงี้ย
ก็จริง
มัธยัสถ์เหรอเป็นคนประหยัดเหรอ
เขาชอบวินเทจเหรอ
มัธยัสถ์
<laughs>
ก็ถ้าพูดอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเอาเงินเดือนแค่นั้น
เติร์ด
อ่ะออกมาจากห้องพี่ให้หมดหมดยัง
อันนี้เป็นห้องของคุณท็อป
อีม่วงไปไหน
มุกไหน
อีม่วงหายไปไหน ช่างมันละกัน
มีอะ
อันนี้ห้องใครอ่ะไอ้มีคนอยู่ด้วยอ่ะ
มีอาวุธด้วย
ห้องคนป่าห้องไม่ไม่ต้องเข้าไม่ต้องโอ๊ย
ซอมบี้
<laughs> ขอโทษค่ะ
ซอมบี้ปะ
ประตูหลุด
ห้องนี้มีซอมบี้
ห้องซอมโกะ
ไอ้ห้องนี้ไม่มีของกินเลยอะ
ไหนดูดิ เฮียอะไรเนี่ยอูโน่อะไร
ล้างตู้เย็น
ได้ข่าวมาว่าห้อง
แต่ฉันล้างให้
501
มาดิ
ชอบแอบปีนมาห้องเนี้ยตอนดึกอ่ะ
จริงเหรอ
ปีนผ่านตรงนี้มาเนี่ยหน้าต่างเนี่ย
ปีนยังไงอะไหนปีนยังไง
ปีนอย่างเงี้ย
อุ๊ย
เงี้ย
<laughs>
ปีนอย่างนี้มาเลย
อิส <laughs> มึงแม่งโคตรคิริโกะอะ
ปีนอย่างงี้ปะ
ไปดีกว่า
ถึงว่าเขามีข่าว
เออ
กุ๊กกิ๊กกันเว้ย
กุกู
กกยอ
ไปกันดีกว่า
ลงก่อน
เออ
อ๋อไม่ลงแล้ว
คนเขารู้หมด
จะไปห้องต่อไปอ่ะได้ข่าวว่าเจ้าของห้องอ่ะ
เก็บถุงเก็บอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยว
หายไปหลายวันแล้วไม่รู้หายไป
เก็บถุงเก็บอะไรให้เรียบร้อย
เก็บเลยนะ
เจ้าของห้องหายไปหลายวันแล้วไม่รู้
โอ้โหนี่มันห้องคนอ้วนปะ โอ้โหขนมเต็มเลยว่าละ ว่าแล้วทำไมช่วงนี้ดูกลมๆขึ้น
อ๋อนี่เหรอที่เขาอ้วน
ถึงว่าล่ะ
กลม
ไหนขนมวะ
คนนี้เขาก็ไต่นะไต่กำแพงไปหยิบขนมเพื่อนร่วมห้องอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นสไปเดอร์แมนปะ
502เหรอ น่าจะ
ถึงว่าล่ะของบริษัทหมดไวมากเลย
จริงของกินอะ
ตามตัวไม่เคยทันเลย
ต่อไป
สวัสดิการ
ดอก
เป็น
เดินเร็วชิบหาย
ออนเซ็นที่พวกเกย์ชอบเที่ยวกัน
ออนเซ็นเหรอ
อุ้ย
เที่ยวออนเซ็น
เฮ้ยเชี่ย
ไหน
เชี่ย
เฮ้ยสวยเวอร์ นั่งดูละกัน
ออนเซ็นอนงปะ
นี่ไม่ใช่เกย์
<laughs> ออนอนงอ๋อ
ออนเซ็นอนงปะ ของเจ้าของเก่าอะไรอนงไม่รู้อะ
อืม
อืม
แม่งโคตรบ้า
ชิต
shit shit shit
เอาไว้คาบอะไรเนี่ย
ตูม
ใครนำคาบอะไรไหมเนี่ยบ้ามาก
อ่ะแช่ก่อนแช่ให้อุ่นก่อน
เอ้ยขอลองจุ่มตีนแล้วกัน
เยี่ยวเยี่ยวอะไรอุ่นๆอะ
โอ้
เยี่ยวปะ
ฉันแช่ตีนเฉยๆนะฉันไม่ลง
ทุกคนลงไปนี้ก่อนแช่น้ำก่อนลงไปดำน้ำดำน้ำ
แล้ว
อ่ะดำนะ
ขึ้นได้เลย
เช้าแล้วเนี่ย
<laughs> สระน้ำการเวลา
สระน้ำมรณะ
เช้าแล้วเหรอเนี่ย
เช้า
ผ่านไปแล้ว20 นาที
จริงเหรอ
ค่ะ
นี่หมดแล้วปะไปไหว้พระกันไหม
ไป เออไปไหว้พระเถอะ
ไป
อ่ะนี่ว่าไหว้พระคลิปหน้าไหม